แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสีเพื่อนชาวกินเบทุกคนนะผมวันนี้นะก็พบกับคลิปเปแล้วก็อ่าน patch กับ patch ใหม่ล่าสุด Paradise ขนมหวานที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งโอเค ก็มีคุกกี้เข้ามาใหม่เป็นคุกกี้น่าจะระดับ epic นะ กับน้องพานาคอตต้าหรือ Angry Bird นั่นแหละอ่ะขอเรียกว่า Angry Bird แล้วกันหน้าตาคล้ายเหลือเกิน ก็เท่าที่ดูเหมือนจะมีการอัปเดต candy พิเศษของนักบินมาด้วย มาพร้อม skin ใหม่ของน้องพานาคอตต้า skin ของชูโรส แล้วก็ตัวของ skin เทพธิดาอ๋อสรุปเป็น skin rare ทั้งคู่นะ ก็ได้จากการเปิดในตู้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าประกาศอัปเดตมีอะไรกันบ้างนะสำหรับ Season Special จำกัดเวลาก็กลับมาอีกครั้งสำหรับกิจกรรม Season Special ก็สามารถได้รับรางวัลจากการเปิดหีบขนมหวาน Season Special ซึ่งจะมีรางวัลมากมายนะก็ยกตัวอย่างเช่นคริสตัลลูกบาศก์สายรุ้งคุกกี้ Legendary และสมบัติ Legendary รวมถึงอะไรต่างๆ อีกเยอะแยะเลย ก็น่าจะรางวัลคล้ายๆเดิมนั่นแหละ โอเค แล้วก็มีกิจกรรม title อันใหม่ปรากฏขึ้นมาก็คือปกป้อง Paradise ขนมหวานสำหรับ chapter แรกเนี่ย จะเปิดวันที่ 29 ไปจนถึงวันที่ 12 เดือนกันยายน ส่วน chapter 2 จะเปิดวันที่ 12 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน โหมดใหม่ Mix Match ก็เป็น Challenge Cookie แบบใหม่ โดย Mix Match เนี่ยจะสามารถนำ Challenge ของคุกกี้ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมาวิ่งที่ Mix Match เพื่อรับของรางวัลกัน ซึ่งในการแข่งขันเนี่ยจะมีการแข่งขันกันทั้งหมด 30 คน แล้วก็ถ้าติด top 10 เนี่ยจะได้รับรางวัลดวงดาวชนะต่อเนื่อง เปิดหีบชนะต่อเนื่องเพื่อรับรางวัลต่างๆ มากมาย น่าจะเป็นระบบ Challenge แบบใหม่นะ ก็ทำให้ Cookie Challenge ดูมีลูกเล่นมากขึ้น แล้วก็ Custom Run Custom Run เนี่ยจะถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่ 3 กันยายนนะ Breakout มีการเพิ่ม episode ใหม่เข้ามา ก็ Paradise ขนมหวานเนี่ยถูกแทนที่ตัวของโจรสลัดน้ำตาลทรายแดงนะ ก็เป็น Breakout เหรียญแบบใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามา ไอตัวของ Breakout นี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือมีเยลลี่แบบใหม่ที่เป็นเยลลี่เหรียญนั่นก็คือเหรียญดอกไม้น้ำตาล ซึ่งเหรียญดอกไม้น้ำตาลนี้สามารถถูกดึงดูดได้โดยคุกกี้ทั้งหมด 3 ตัวที่กำหนดเอาไว้ นั่นก็คือหงน้ำตาลดำหงน้ำตาล และนักธนูแห่งสายลม ซึ่งหงน้ำตาลดำเนี่ยจะถูกเปิดตัวในช่วงกลางเดือนนะก็ตอนนี้เท่ากับว่ามีคุกกี้อยู่2ตัวที่สามารถดูดเยลลี่ชนิดนี้ได้ และก็มีการปรับปรุง mechanic ของ Breakout ไปค่อนข้างที่จะเยอะมาก ก็สำหรับ Breakout จะมีการลดผลัดที่ใช้ในการเล่น Breakout ลง เมื่อก่อนเนี่ยผลัดของ Breakout จะเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ถึง 20 ผลัดแล้วแต่เบรก แต่ตอนนี้เนี่ยผลัดเฉลี่ยจะอยู่ที่ 7 ถึง 10 ผลัด มีการเปลี่ยนแปลงให้รับรางวัลสรุปผลได้ แม้ว่าจะไม่ได้วิ่งครบทุกตัวก็ตาม อันนี้ น่าจะเป็นการถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นการปรับกลับไปเป็นแบบสมัยแรกนะ มีการเพิ่ม mission stage ให้สามารถรับรางวัลอัญมณีทองคำได้ ซึ่ง mission นี้จะ reset ทุกๆ สัปดาห์ แล้วเราก็สามารถรับอัญมณีทองคำได้เรื่อยๆ มีการเปลี่ยน EP ของโหมด Breakout สรุปผลประจำสัปดาห์ให้บ่อยครั้งมากขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนที่จะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนทุก 2 สัปดาห์กันแทน ซึ่ง พูดตรงๆนะฮะ มันไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ คือเอาจริงๆเปลี่ยนทุกเดือนก็ถือว่าเยอะแล้วนะ นี่พี่แกเล่นเปลี่ยนทุก 2 สัปดาห์เลย คือกะจะไม่ให้หาเซตกันเลยว่างั้นเถอะ คือกะจะให้หัวหมุนเลย <laughs> ก็ต้องรอดูอีกที แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมี feedback ยังไง เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้นี่เขาเขียนไว้ มีการเพิ่มตารางอันดับคะแนนของแต่ละผลัดด้วย สามารถดูอันดับของชั้นได้ที่ในแต่ละผลัดได้ ซึ่งจะวัดผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มีการปรับลดให้ใช้กติกาพิเศษคะแนน 2 เท่าสำหรับผลัดสุดท้ายเท่านั้น และจะคิดคะแนนเพิ่ม 2 เท่าแบบ real time แทน จากเมื่อก่อนเนี่ยจะคำนวณหลังจากที่วิ่งเสร็จ ก็สำหรับตรงส่วนนี้เนี่ย ส่วนตัวคิดว่าอาจจะมีผลหรือไม่มีผลก็ได้ เพราะว่าโดยรวมมันก็เป็นการเพิ่มคะแนน 2 เท่าอยู่ดี แต่คิดว่าอาจจะทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มแบบ real time ไง มีการเพิ่มอันดับของเพื่อนที่อันดับ top มาแข่งทางอันดับประจำสัปดาห์กับเพื่อนและสมาชิกกิลด์ดูเลย มีการเปลี่ยนแปลงให้แสดงสัญลักษณ์ของธงผลัดในกรณีที่มีคู่ผสมที่ติดตั้งทิ้งไว้ เป็นผลัดต่อไปที่หน้าจอเลือกคู่ผสม มีการปรับลดความยากของ Mission Oven Pass ลง เมื่อก่อนเนี่ยในการเปิด Oven Pass หลังจากที่ปรับมาเนี่ยเราต้องเปิดหีบทอง 3 ครั้ง เพื่อที่จะขึ้นในแต่ละขั้น แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเหลือแค่เปิดหีบทองแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นตามระดับ คือถ้าเป็นช่วง Oven Pass ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในการเปิดหีบทองถ้าเราลืมเปิดไปสักวัน 2 วันอะไรเงี้ยมีสิทธิ์ที่การเปิด Oven Pass อาจจะไม่ครบได้นะ ก็ปรับให้ง่ายมากขึ้น โอเคสำหรับ skin คุกกี้มีการเพิ่ม skin ใหม่ของ Red Panna Cotta นักพยากรณ์เล่นไฟเป็นระดับ Super Epic ชูโรสนักพรตใบหญ้าเป็นระดับ Rare และเทพธิดา ผลส้มแสนสดชื่นเป็นระดับ Rare ก็สามารถไปเปิดกันได้ในตู้สุ่ม skin เลือกรับสุ่ม skin เยลลี่ก็มีเซตเยลลี่ Very Berry Panna Cotta เป็นระดับ Epic มีการเพิ่มเลเวลการหลบหนีเนี่ย เพิ่มสูงสุดเป็นเลเวล 380 สนามแข่งมีการเพิ่ม map ใหม่เข้ามาก็คือเกาะเหรียญแห่งโจรสลัดผี แทนที่ลานแคมปิ้งในป่าน้ำแหลม มีการเปลี่ยน pattern ในด่านตัวของหอคอยคลื่นน้ำแข็ง มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้จำนวนแสดง pattern เปล่า แตกต่างกันไปตามความชัดของภาพในขณะที่พลุโดนัทเปลี่ยน state ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นที่ฟังก์ชันแสดงภาพการเลือก state ของพลุโดนัทเท่านั้น แต่จะใช้กับทุก map เท่ากัน ไอตรงส่วนนี้ bug ผมอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะ ใครรู้เรื่องก็อาจจะมาอธิบายให้ทีก็แล้วกัน เพื่อเก็บข้อมูลสนามแข่งก็มีการปิดวาซาบิลงชั่วคราว โดยวาซาบิก็จะไปเปิดอีกทีวันที่ 1 นะ ต่อมาเรามาถึงกันที่การแก้ไขบั๊กและปรับสมดุลเกมกันบ้าง โอเค เรามาเริ่มกันเลย มีการปรับตัวของชูโรส ชูโรสมีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้เวลาต่อเนื่องของความสามารถเนี่ยตอนที่ยังไม่มี candy พิเศษ ยาวกว่าตอนที่มี candy พิเศษแล้ว ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ผมอธิบายไว้ก่อน Candy Churros เนี่ยในการตีปุ๊บมันจะมี skill phase ท้ายเพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าไม่ตีเนี่ยไอ้ skill phase ท้ายจะไม่มี เขาก็ปรับให้ความยาวของช่วงเวลา skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ สมเหตุสมผลกันมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงให้ตัวของเพิ่มคะแนนเยลลี่ยิงเสาชูโรสและเสาชูโรสแท่งยาวเนี่ยทุกครั้งที่ up level มีการเพิ่มคะแนนเยลลี่ชูโรสเพิ่มคะแนนเยลลี่ชูโรสแท่งยาว โดยรวมก็ปรับ mechanic เล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าโดยรวมเหมือนเดิม คุกกี้เทพธิดา มีการเปลี่ยนแปลงให้ผลิตเยลลี่ดอกชาเขียวจากการผลิตตามระยะทาง เป็นการผลิตตามเวลาแทน มีการเปลี่ยนแปลงให้เยลลี่ดอกชาเขียว 9 อันเนี่ยปรากฏขึ้นเมื่อถึงเวลาที่กำหนด เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดเมื่อมีเกราะป้องกันเทพธิดา เพิ่มคะแนนดอกชาเขียว ถ้าเป็น candy เมื่อก่อนเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆมันจะสุ่มออกเรื่อยๆ แต่พอปรับอย่างเงี้ยก็จะทำให้มันทำแต้มได้ค่อนข้างนิ่งมากขึ้น วิปครีม แก้ไขปัญหาที่ทำให้ผลิตเยลลี่จำนวนไม่เท่ากันตามการเปลี่ยนแปลงของวิธีการผลิตเยลลี่วิปปิ้งครีมจากการผลิตจำนวนที่กำหนดทุก 10 วิ เป็นผลิตตามจำนวนที่กำหนดเมื่อใช้ความสามารถ 1 ครั้งแทน เขาปรับเรื่อง mechanic การผลิตเยลลี่ให้มันนิ่งมากขึ้น แก้ไขปัญหาที่ทำให้ผลิตเยลลี่วิปปิ้งครีมในที่ที่ไกลเกินไป มีการเปลี่ยนแปลงให้ผลิตเยลลี่วิปปิ้งครีมเมื่อถึงเวลาที่กำหนดอยู่เสมอ แก้ไขปัญหาที่ทำให้สิ่งกีดขวางไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของเพชรและสมบัติบางส่วนในขณะที่คุกกี้กำลังใช้ความสามารถอยู่ ยกเลิกฟังก์ชันที่ทำให้ผลิตพื้นในขณะที่ใช้ความสามารถ ยกเลิกฟังก์ชันที่ทำให้ระยะเวลาในการขึ้นกล่องดนตรีเนี่ยสั้นลงเมื่อเก็บเยลลี่วิปปิ้งครีมได้น้อยกว่า 80 อัน เปลี่ยนแปลงให้ใช้พลังแม่เหล็กในขณะที่ใช้ความสามารถในช่วงก่อนที่จะขึ้นดนตรี และเปลี่ยนให้คุกกี้ไม่ตกหลุมและไม่ล้มลง ตรงส่วนนี้แหละสำคัญมาก คือผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปเล่นก่อนปรับแล้วว่าไอ้วิปปิ้งครีมเนี่ยมันมีปัญหาแบบเยอะมากก็คือถ้ามันยังไม่ได้ขึ้นกล่องดนตรี แล้วเลือดมันหมดก่อน มันจะล้ม มันจะใช้ skill ไม่ได้ ก็เป็นข้อเสียของน้องที่เป็นมาตั้งแต่ยาวนานเลย ในที่สุดก็ปรับสักทีนะ แก้ไขปัญหาที่ทำให้คุกกี้ขยายร่างผิดปกติเมื่อขยายร่างในขณะที่ขึ้นกล่องดนตรี เพิ่มจำนวนการผลิตเยลลี่วิปปิ้งครีมเล็กน้อย เท่าที่อ่าน แก้ bug ปรับสมดุลอย่างเดียว ไม่มีการเพิ่มแต้ม ยังไม่มีการ buff วิปครีม วิปครีม buff น่าจะมาช่วงกลางเดือนอย่างที่เราเข้าใจกัน โอเค ทีนี้เรามาดูกันที่เพชรกันบ้าง เพชรเนี่ยต่อไม้ช่างฝันมีการเพิ่มคะแนนเยลลี่ชูโรส ดอกตูมเพิ่มคะแนนเยลลี่ดอกไม้ ครีมกุหลาบมีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้การผลิตเยลลี่จำนวนของกลีบดอกไม้ครีมเนี่ยไม่เท่ากันตามเฟรมภาพ คิดว่าถ้าเฟรมน้อยอาจจะผลิตได้เยอะกว่าเดิม เหมือนกับกรณีของพวกชูครีมที่เคย bug หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็แก้แล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่สมบัติกันบ้าง มีการ buff ต่างหูใบโคลเวอร์นำโชค เพิ่มจำนวนการผลิตและระยะการผลิตเยลลี่ของใบโคลเวอร์ เปลี่ยนแปลงให้ผลิตเยลลี่ใบโคลเวอร์นำโชค 21 อันเมื่อถึงระยะที่กำหนด เพิ่มคะแนนเยลลี่ใบโคลเวอร์นำโชค ยกเลิกตัวของโดนัทอวกาศจากตัวของโบนัสคู่ผสม มีการลดคะแนนโบนัสคู่ผสมลง ก็ การปรับรอบนี้เหมือนจะปรับให้คล้ายกับไอตัวของ candy ดาวตกจรัสแสงนะ ตอนแรก candy ดาวตกจรัสแสงก็ผลิตเรื่อยๆตามระยะเวลาก็คือ พอถึงจุดที่กำหนดมันก็จะค่อยๆลงมา 7 ครั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอตัวของ Clover ก็น่าจะคล้ายๆกันนะก็ทำให้ตัวของ Clover ทำแต้มได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เครื่องยนต์ร้อนแรงมีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ cool time เริ่มใหม่อีกครั้ง เมื่อสร้างเกราะป้องกันลมอีกครั้ง เนื่องจากเกราะป้องกันลมโดนทำลายจะ reset cool time ที่ได้รับคะแนนการป้องกันลม มีการปรับโบนัสคู่ผสม คุกกี้ชูโรสและตอไม้ช่างฝันมีการเพิ่มคะแนนของเยลลี่ชูโรส เทพธิดากับดอกตูมเพิ่มคะแนนเยลลี่ดอกไม้ ส่วนวิปปิ้งครีมกับครีมกุหลาบ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ buff แต่แค่ปรับให้มันสมดุลขึ้นนั่นก็คือ มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้คะแนนบัลเล่ในขณะเครื่องกล่องดนตรีในแต่ละครั้งเนี่ยเด้งไม่เท่ากัน ก็คิดว่าน่าจะปรับให้มันเด้งเท่ากันทุกครั้งแล้ววิปปิ้งครีมเนี่ยปรับสมดุลก็คิดว่าเหมือนเดิมปรับสมดุลรอการแก้ไข buff ในการอัปเดตรอบหน้า มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้เกิดการขอบเขตทำลายสิ่งขวางซ้ำที่สิ่งขวางที่ถูกทำลายอัตโนมัติด้วยความสามารถของคุกกี้เพชรที่กำหนด ในกรณีที่มีสิ่งขวางที่จะถูกทำลายอัตโนมัติเมื่อทำลายสิ่งขวางที่กำหนด เหมือนอารมณ์มันเหมือนแย่งทำลายสิ่งขวางกันปะอะไรแบบนี้ โอเคสำหรับ patch note ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในการอัปเดตรอบนี้มีอะไรปรับแบบชัดเจนเข้ามาบ้าง โอเค ผมขอเปลี่ยนดนตรีก่อน โอเค นักบิน buff เรียบร้อย ก็คือเขาไม่ได้ปรับอะไรนักบินนะ อย่างที่บอกไปว่านักบินมันไม่ได้ต้องปรับอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเขาเพิ่ม candy มาให้ดื้อๆเลย โอเค ผมขออนุญาตซื้อวัตถุดิบเลยละกัน ก็กดคูณ max ไปใช้วัตถุดิบไปที่ 8,000 ผง แล้วก็เงินได้มาเลเวล 5 เรียบร้อย ก็แน่นอนนักบินเนี่ย ผมคิดว่าผมอาจจะรีวิวตัวแรกๆเลยมั้งเดี๋ยวขอดูก่อน โอเค เดี๋ยวขอไปรับน้องตัวใหม่ก่อน ที่ไม่ใช่กาชาที่คุกกี้ ไม่ใช่ที่คุกกี้ <laughs> ที่รางวัล <laughs> โอเค รับน้อง Angry Bird มานะฮะพานาคอตต้า คุกกี้รสเรดพานาคอตต้าและสัตว์เลี้ยงนก Angry Berry เนี่ยรู้เลยนะล้อเลียน Angry Bird 100%นะฮะมาเปิดกล่องทองกันดีนะผมดองกล่องทองไว้นิดนึง ผมไม่ได้เล่นเลยอย่างที่เห็นนะ ก็คือ quest ก็คือไม่มีเลย ดาวอัญมณีก็ไม่มีเลย <laughs> คือไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะรางวัลคือมีน้อยมาก เดี๋ยวต้องไปฟาร์มดาวทองเอามาแลก skin นักบินละตอนแรกไม่คิดว่า skin นักบินจะเข้ามาเลยสรุปเข้ามาเลยแฮะ ก็ดีใจนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยก็ดี มาเดี๋ยวเรามาอัพตัวของน้อง Angry Bird กันก่อนละกันขออนุญาตยัด max ไปเลยนะ ก็ใช้ potion ไปที่ 295 ขวดนะฮะ คริสตัลผมจะเก็บไว้นะ ดองดองดอง เดี๋ยวคริสตัลเนี่ยเดี๋ยวได้เสียแน่นอน เดี๋ยวได้ไปเสียกับกลางเดือนที่จะมาถึงแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง ก็ดังนั้นเก็บไว้ก่อน โอเค candy ของน้องพานาคอตต้าก็เหมือนกันยัด level max ไปเลยนะฮะ หน้าตา candy มันเหมือนของบลูซัสเลยปะบลูซัสบัตรสีแดง ใช่เลย ใช่เลย ทรงเดียวกัน <laughs> ทรงเดียวกันเดะเลย ถ้า skill คล้ายกันอีกนี่คือใช่เลยนะ อ่ะยังไม่ได้อัพสัตว์เลี้ยงเลยจะกดออกละ ขออัพสัตว์เลี้ยงต่อนะฮะ potion ไปอีก 290 ก็จัดไป อัพเลเวลเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมเลเวล 369 ไหนดูซิ รางวัลอัพเลเวลมีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้โห รางวัลขึ้น 380ห่วยแตกมากนะอ้าวดีนะเนี่ย กลับมาขาย <laughs> ตรงอย่างนี้แล้วนะ ก็คือตอนแรกอะเมื่อก่อนปกติ skin เยลลี่เราต้องไอ้นี่อย่างเดียวถูกไหมเราต้องสุ่มอย่างเดียวตั้งแต่มันมีระบบสุ่ม skin เยลลี่เข้ามา แต่ว่าตอนนี้ขายแพ็คขายกลับมาแล้ว แต่ว่าเหมือนจะไม่คุ้มเท่าเดิมไหมเพราะว่าแพ็คขายรอบนี้เนี่ย ซื้อแล้วได้แค่ skin เยลลี่อย่างเดียวแบบ pure ๆเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าเขาจะมีเซตแถมให้ด้วยมั้ง แต่ว่าอันนั้นมันเหมือนต้องซื้อทีละอันอ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบลดจำนวนแพ็คลง แต่ว่าได้แค่ skin เยลลี่อย่างเดียว เออ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกไง ใครแบบใช้เงินแก้ปัญหาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวขอ เอ้ยอ๋อมีแค่60ดวง ยังแลก skin ใหม่ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่ม เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มโอเค เดี๋ยวหาสมบัติใหม่กันก่อน ขออนุญาตใช้ตัวของสมบัติไปเลยนะ คือไอ้ตัวเนี่ยผมจะพยายามเคลียร์ได้ตลอดนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันมีตั๋วมาค้าง เพราะเดี๋ยวถ้าจังหวะไหนมันต้องใช้เพชรเปิดหาสมบัติ Legendary อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะทับลายกัน แล้วมันจะกลายเป็นว่า มันจะต้องเสียตั๋วฟรีนะฮะ ก็เลยอ่ะเปิดไปแบบนี้แหละ แต่ถ้าเป็นอันนี้ผมก็เปิดตลอดนะ โอเค แพ็คที่2เกลือ 3มาละ ดอกไม้ เอาจริงๆ สมบัติใหม่สีสวยมากเลยนะเนี่ย ชอบสี โอ้ ออกมา5อัน เป็นไงล่ะ เฮ้ย ดวงดี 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 ได้อยู่ ได้อยู่ หรือเราจะปิดโดยที่ไม่เสียเพชร <laughs> แต่ก็ไม่ได้อยากไม่เสียเพชรนะ เออ หรือว่า เอ้ย 11 ละ ขาดอีกเท่าไหร่นะ ขาดอีก5ชิ้น ขาดอีก4 3 2อุ้ยเอ้ย รอบนี้เราปิดฟรีได้ไหมเนี่ย ขายชิ้นเดียว โอเค เราปิดฟรีนะคะ รอบนี้ก็ใช้ตั๋วไปทั้งหมด 13 ใบ ยัดไปเลย level max นะฮะ แล้วก็จัดการ โอ้โหครั้งแรกก็แตกเลยทีเดียว ไปเลย 2 แตก 1 3 มาละ มาดูกันสิว่ารอบนี้เราจะเสียไปเท่าไหร่นะฮะ ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ 15,500 กับอีกประมาณ 17 ก็ตีไป 15,500 ประมาณ 15,530 ประมาณนั้น โอเค สลัก3 4โอ้โหสาเค้นพลังขนาดนี้แล้วยังไม่เอาอีก ยังไม่แตกอีกเหรอ โอ้สลัก5นี่ยากจังเลย มาละสัก6ทีเราติดไปเลย ไม่มายัง ยัง <laughs> เอา อีกทีนึง นั่นแหละ <laughs> หลังจากที่เรา up level อะไรกันไปละผมขอไปดูที่กิจกรรมกันหน่อยก็แล้วกัน มีกล่อง season มานะฮะแล้วก็ Burning ระดับประชันกิลรับรางวัลอัปเดตประชันกิลคูณ2ไปเลยไอ้นี้ยังอยู่เหรอเนี่ย <laughs> มีการเขียนไปด้วยว่าคู่แข่งอ่อนหัด <laughs> มีความพยายามแต่ยังอ่อนหัด เนี่ย season special มาแล้วแลกสินค้าที่ต้องการด้วยคูปองโบนัสคริสตัล โอ้ มี login ประจำวันได้นะได้500คริสตัลบวกกับ5กล่องทุกวันนะฮะ โอ้แล้วก็มีไออันนี้กลับมาละ น่าสนใจน่าสนใจมีให้แลก skin เยลลี่ที่เราเคยพลาดไปด้วยนะ แต่ถามว่าผมสนใจไหมก็ไม่นะฮะเดี๋ยวก็ถ้าได้เศษมาก็คงเอาไปแลกเป็นตัวของลูกบาศก์นั่นแหละ <laughs> โอเค แล้วก็นี่มันมีโบนัสเติมเงินด้วยก็คือเติมซื้อแพ็กเกจเนี่ยได้ point มา ก็สูงสุดที่140 point นะได้เอาไปซื้อแลกแพ็กเกจคืนได้แล้วถ้าคุ้มๆผมมองว่าเก็บให้ได้สัก35 point อะได้179 2แพ็คมันเอาไปแลกพวกแพ็คคุ้มๆได้นะ แพ็คคุ้มๆมันมีไหมวะ <laughs> พูดว่าคุ้มแต่ว่าแพ็คคุ้มมันมีไหมก็มีอยู่นี่ไงซื้ออันนี้ได้ราคาน่ารักอยู่นะฮะ แต่ต้องเก็บตั้ง35แพ็คเลยเหรอ อ๋อซื้ออันนี้อันเดียวก็ได้33ละ อ่ะแล้วก็มีอันนี้นะฮะอย่าลืมไปรับอันนี้ด้วยนะก็คือ mission ปกติเนี่ย season special มันจะมี mission ฉายามาให้นะก็คือเราต้องติดตั้งฉายาก่อนแล้วก็ไปทำ quest ที่กำหนดถ้าไม่ติดตั้งฉายาทำ quest ไปแค่ไหน quest ก็ไม่สำเร็จไหนขอดูรางวัลซิก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะอ๋อแต่รอบนี้มี skin legendary ของ โอ้ ของสับปะรดเข้ามาด้วยเหรอไอสับปะรดกับแก้วมังกรอ่ะ5ดาวก็ประมาณนี้นะ4ดาวก็มี skin super epic จริงๆเผลอๆ4ดาวอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะ <laughs> พวก5ดาว6ดาวผมชอบเปิดได้แบบ skin legendary อะไรเงี้ยซึ่งมีหมดแล้วไง ถ้ามันไม่มีแล้วมันเปิดได้มันก็ดีแหละแต่มันชอบมีแล้วมันก็เปิดได้อะไรเงี้ย แล้วอย่างที่บอกไปใครที่กลับมาเล่นช่วงนี้แนะนำนะฮะกลับมาเล่นเถอะจริงช่วงนี้คือช่วงฟาร์มแห่งนาทีทองนะ มาเดี๋ยวเปิดให้ดู34กล่องแบบเล่นๆนะฮะ คือให้ดูไปเลยว่ามันคุ้มจริงๆเนี่ยได้ skin epic มา1ตัวก็คือของน้องนมนะได้ดาวฟรีมา4ดวงมีบาเกตมีเศษบาเกตมีเศษสัตว์เลี้ยงคุกกี้มีวัตถุดิบสำหรับไปอัปเกรดต่างๆเอาไปผสมมีคริสตัล potion เหรียญ เนี่ยมันได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนะดังนั้นผมมองว่าใครที่กลับมาเล่นช่วงนี้แหละนาทีทองไหน Breakout ขอดูหน้าต่างใหม่หน่อยสิ อ๋อ Breakout เปลี่ยนแล้วพูดกันตามตรงเลยนะ รีบเกิน คือ ก็รีบเกินพี่ <laughs> โอเคอ๋อนี่ไงเมืองแห่งผู้วิเศษโดน เปลี่ยนเหลือ8ผัด ไอ้8ผัดเนี่ยคำถามคือมันมีการปรับระยะทางด้วยไหม แล้วบังคับแสงจันทร์อีกแล้ว แล้วก็อันนี้วิ่ง5ผลัดเหรอ ก็เดี๋ยวขอดูอีกที ไม่แน่ Easy Build อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปก็ได้ หรืออาจจะเพิ่มรูปแบบใหม่อย่างเช่นแบบวิ่งตัวเดียวจบไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อนสำหรับการปรับระบบ Breakout ใหม่ ไหน Mix Match อ๋อแล้วก็ต้องจัดกลุ่มกันทั้งหมด 30 คนถูกไหมจัดกลุ่มสูงสุดอุ้ยรางวัลดีนะเนี่ย มีแค่ลูกบาศก์กับไอ้ดาวอัญมณีเอง คุ้มนะ ผมมองว่ามันคุ้มค่าที่จะเอามาเล่นอยู่นะก็เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นหลังไมค์แล้วก็ทำความเข้าใจระบบใหม่อีกทีละกัน มาโอเค ไปลุยกันเลย ที่สวนสวรรค์งดงามในขณะนี้ก็เพราะท่านผู้นั้น โอเค บินไป Blue Slash นี่หว่า <laughs> Blue Slash บัตร summon นกออกมาBlue Slash บัตร summon นกออกมา คือตอนแรกผมไปจัดสมบัติมาไงเราเห็นท็อปเขาใช้เป็นสามีกัน ก็เลยเปลี่ยน แต่ก็เห็นสมบัติใหม่ combo เหมือนกัน แต่อย่างว่ามันเพิ่งอัปเดต ก็สมบัติอาจจะยังไม่นิ่งนะฮะ ก็เลยอ่ะหยิบเห็นเป็นหมีอ่ะก็หยิบมาใช้ก่อน โอเค ไม่รู้สมบัติใหม่ดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ เอาจริงๆไหม feel การเล่นตัวใหม่เนี่ยเหมือน Blue Slash เลย <laughs> เหมือน Blue Slash เลย แต่เป็น Blue Slash ที่ แอบนิ่งๆกว่านิดนึง คือ Blue Slash มันจะมีช็อตที่น้องจะมีแบบ slow motion ภาพนิดนึงไง แต่ของตัวนี้ก็คือแบบ บินไปเลยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีอ่ะ เกาะไปเหรอ อ๋อเกาะไป โอเค งอ ว้า โอเค มันไม่รู้ว่ามันต้องปล่อยลงมาเองหรือว่า มันปล่อยอัตโนมัติให้ โอเค บินไป เอาจริงนะ feel การเล่นเหมือน Blue Slash จริงๆนะ แต่เป็น Blue Slash ที่รู้สึกว่าก็ใกล้ๆกันอ่ะก็อารมณ์เดียวกันนะในการเล่น <laughs> เหมือน Blue Slash เวอร์ชันใหม่อารมณ์นั้นนะฮะ รอบนี้มาเป็นอะไรนะ Red พานาคอตต้าพานาคอตต้านี่มันเป็น อ๋อโอเค มันปล่อยลงมาเองได้ เมื่อกี้ผมลองไม่กดลงมาเองดู ก็คือไม่กดสไลด์ลงมาอารมณ์มันเหมือนโหนสลิงอ่ะมันก็โหนสลิงนั่นแหละ แต่แค่เป็นเกาะนกมา โอเค ขึ้นโบนัสไป รู้สึกกระตุกแปลกๆแฮะ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าจังหวะ มันมีจังหวะเฟรมตกบ่อยเหมือนกันนะ ไม่รู้ในจอเวลาตอนอัดไปมันจะเห็นหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เวลาผมอัดในจอมันจะไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> แต่ว่าไอตอนที่ผมเล่นอยู่อ่ะคือมันมีช่วงเฟรมตกบ่อยมาก ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ รู้สึกว่าถ้าเป็น patch ก่อนไม่เป็นนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันโหลดไม่ทันเหรอ อย่างว่าเวลาเล่นครั้งแรกมันจะชอบแบบโหลดไม่ทันไง มันก็มีสิทธิ์ที่อาจจะโหลดไม่ทันเฟรมก็เลยตกอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค ก็เข้าใจได้ว่าทำไมต้องใช้สมบัติเยลลี่หมีนะ เยลลี่หมีเยอะมาก เนี่ยเยลลี่หมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ๋อ อันนี้เพิ่ม speed วิว สรุปว่าก็ยังก็เท่างั้นที่อ่าน patch มาก็คือไม่มี buff คุกกี้ legendary ถูกไหม เพราะว่าเมื่อกี้ผมอ่าน patch ละ มันไม่มี buff legendary เลยนะ ก็ดีแล้วนะฮะ ก็ดีแล้ว <laughs> เพราะว่าแค่มี legendary ใหม่มาก็เหนื่อยพอละ เท่ากับว่าตอนนี้ก็ยังเป็น patch ของคุกกี้ epic อยู่ไง ก็ดีก็ดี โอเค จบที่ประมาณนี้สำหรับ challenge นะฮะ อะไรเนี่ย อ๋อ อะไรนะ ที่ให้เถียงสู้กันนะเหรอ อะไรอะ อภิปรายสไตล์คุกกี้ เลือกระหว่างใช้ตรรกะกับใช้ความรู้สึก เหรอ ปกติมนุษย์เราก็ใช้ความรู้สึกตัดสินตัวเองอยู่แล้วปะ <laughs> ปกติคนเรามันก็ใช้ความรู้สึกในการตัดสินกันอยู่แล้วปะ ไม่รู้ดิ แต่จริงๆมันควรใช้ตรรกะนะ แต่ว่าเวลาเราตัดสินใจจริงๆ เราก็จะตัดสินจากความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นเราจะสามารถใช้ตรรกะตัดสินใจได้ เอ้ย นี่ไงเราแลก skin ดุงได้ละ เอามาเอามาเอามา น่ารักโอ้ย skin น่ารักอ่ะ นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการนะฮะ ไม่ใช่โดนัทบอบ้าบอนี่นะไอ้แต่ว่าน้องนกกระทุงน่ารักอ่ะทำไมตอน baby มันดูน่ารักจังอะ <laughs> baby นกกระทุงน่ารักมากเลยอ่ะ เท่ากับว่า โดยสรุปนะ ในอัปเดตรอบนี้มี buff ทั้งหมด 3 ตัว มาพร้อมตัวใหม่ก็รวมกันทั้งหมดเป็น 4 ตัว ก็คือมี buff ชูโรสกับเทพธิดา ส่วนนักบินได้แคนดี้ แต่ตัวคุกกี้สัตว์เลี้ยงไม่ได้ buff อะไร แล้วก็เรดพานาคอตต้าตัวใหม่ แล้วก็ผมเห็นหน้าปกเหมือนจะมีตัวใหม่มาด้วยมั้งเห็นตัวใหม่ ซึ่งคิดว่าตัวใหม่อาจจะมาในการอัปเดตเดือนหน้าหรือเปล่า หรืออาจจะเป็น NPC ตัวใหม่แล้วรออัปเดตเหมือนพานาคอตต้าที่ก่อนหน้านี้มันก็มาในช่วงอัปเดตไอ้ Paradise ขนมหวานที่มันมาในเนื้อเรื่องอะแล้วตัวจริงมันก็ค่อยมาทีหลังอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย